วิถีคนบาปพอดแคสต์ช่องที่จะทำให้คุณหันมาทำดี ละชั่ว กลัวบาป มีสติ รู้เท่าทันปัจจุบัน เพื่อให้การดำรงชีวิต ห่างไกลจากวิถีที่จะส่งผลทำให้คุณตกสู่อบายภูมิ มาร่วมสะสมบุญไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปนะครับ วัตถุบูชาต่างๆ แล้วก็เอ่อเรื่องของเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าคอยปกปักรักษาอยู่ครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะครับ มีทั้งบันทึกเรื่องราวของพระป่าสายกรรมฐาน อย่างเช่นหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ แล้วก็หลวงปู่สิมพุทธาจาโร มีคำสอนของหลวงพ่อจรัญทิฏฐธรรมโมด้วย แล้วก็รวมถึงตำนานพระพุทธรูปสำคัญสำคัญของไทยเรานี่แหละครับ คือเราจะมาลองแกะดูกันนะครับว่า แก่นความคิดสำคัญจากเรื่องราวเหล่านี้คืออะไร เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า แนวคิดหลักๆ ที่เราจะคุยกันเนี่ยคือความเชื่อที่ว่าวัตถุบูชาชั้นสูง โดยเฉพาะพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญนะครับ มักจะมีเทวดาหรือว่าเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ความเชื่อลอยๆนะ แต่ว่ามีเรื่องเล่ามายืนยันเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือเรื่องราวพวกนี้มักจะเน้นว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเออไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพภายนอกเสมอไปนะคะ อย่างเรื่องของหลวงปู่พรหมจิรปุญโญตอนที่ท่านธุดงค์ในพม่ากับหลวงปู่ชอบฐานสโมนะคะ
ครับ
ท่านไปเจอวัดร้าง แล้วก็มีพระพุทธรูปเก่าๆที่แตกหัก คือตอนแรกท่านก็รำพึงในใจว่า อืม คงหมดความศักดิ์สิทธิ์แล้วละมั้ง
ครับ ครับ
แต่ทันใดนั้นก็เกิดเรื่องแปลกๆ คล้ายๆ แผ่นดินไหวขึ้นมาทำให้ท่านรู้เลยว่า เออ พุทธานุภาพเนี่ยยังอยู่ แล้วก็มีเทวดาคุ้มครองอยู่จริง ๆ นะ ไม่ควรไปคิดปรามาสเลย
โห เป็นเรื่องที่น่าขนลุกเหมือนกันนะครับ แสดงว่ามีพลังที่มองไม่เห็นสถิตอยู่จริง ๆ แม้สภาพจะดูเก่าแก่ทรุดโทรม แล้วถ้าเป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญที่คนนิยมไปกราบไหว้กันมากๆล่ะครับ อย่างเช่น พระพุทธชินราช หรือว่าหลวงพ่อโสธร มีเรื่องทำนองนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีแน่นอน อย่างที่หลวงพ่อจรัญ ฐิฏฐธรรมโม ท่านเคยเล่าไว้นะคะ อ้างถึงคำบอกเล่าของเทวดาที่มาสื่อสารผ่านแม่ชีก้อนทอง ท่านบอกว่าพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญเนี่ยมักจะมีเทวดาหรือเอ่อภพภูมิอื่นที่สูงกว่ามนุษย์เราเนี่ยคอยดูแลรักษาอยู่เยอะเลย
ครับ
อย่างหลวงพ่อโสธรเนี่ยเชื่อกันว่ามีเทวดาถึง สิบหก องค์คอยรักษา ส่วนพระพุทธชินราชก็มีถึง สิบ องค์
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตท่านก็เคยอธิบายเสริมไว้ด้วยนะคะว่า เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเนี่ย ท่านจะชอบมาอยู่ใกล้ๆพระพุทธรูปสำคัญเพื่อเฝ้าบูชาแล้วก็ช่วยพิทักษ์รักษาด้วย
ครับ อ๋อ อ ครับ
แล้วก็มีเรื่องของหลวงปู่สิม พุทธาจาโรอีกท่านหนึ่ง ที่แสดงถึงความผูกพันกับพระพุทธชินราชมากๆ
ท่านเป็นยังไงครับ
คือท่านเคยตั้งสัจจะอธิษฐานเลยนะคะ เป็นการตั้งมั่นในคำพูดอย่างแรงกล้านะคะ ว่าถ้าท่านมีบุญพอจะขอสร้างองค์จำลองขึ้นมา
ครับ
แล้วในที่สุดท่านก็ได้สร้างจริง ๆ ด้วย แล้วท่านก็เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่างจากองค์จริงเลยนะคะ ถึงขนาดเคยแนะนำให้ลูกศิษย์ไปขอพรเรื่องฝนจากองค์จำลองนี้ด้วยซ้ำ
น่าทึ่งมากครับ จากเรื่องเทวดาดูแลรักษาพระพุทธรูปเนี่ย มันก็มีอีกตำนานหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับพลังลี้ลับในแม่น้ำโขง เรื่องของพระศุกร์ใช่ไหมครับ ที่จมลงไปในแม่น้ำ
ใช่ค่ะ ตำนานพระศุกร์พระเสริมพระใส โดยเฉพาะเรื่องพระศุกร์ที่จมลงในแม่น้ำโขง ตอนที่อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์สมัยรัชกาลที่สามนะคะ เรื่องนี้ก็เล่ากันไปหลายแง่มุมเลย บางก็ว่าเอ่อเกิดอาเพศมีพายุใหญ่พัด
ครับ
บางก็เชื่อว่าพญานาคหรือพญางูใหญ่ตามความเชื่อนะคะ ท่านอัญเชิญไปบูชาที่เมืองบาดาล
อ๋อ
หรืออีกความเชื่อหนึ่งก็คือ อาจจะเกี่ยวกับพระราชธิดาองค์หนึ่งชื่อว่าสุข ซึ่งเชื่อว่าพอสิ้นพระชนม์แล้วได้ไปเกิดเป็นมเหสีพญานาค
ครับผม
ท่านก็เลยอยากจะนำพระประจำองค์กลับมาดูแล ก็เลยทำให้ไม่สามารถกู้พระสุขขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะเคยมีความพยายามทำพิธีกันแล้วก็ตาม
โห ตำนานซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ รวมถึงเรื่องพระธาตุล้าหนองที่พังลงแม่น้ำโขง ก็เชื่อกันว่ามีพญานาคถึงเจ็ดตนคอยดูแลรักษาอยู่เหมือนกัน เรื่องเหล่านี้มันสะท้อนความเชื่อเรื่องการปกปักรักษาโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนะคะ
ฟังดูแล้วเอ่อความศักดิ์สิทธิ์นี่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่องค์พระหรือวัตถุอย่างเดียวแล้วล่ะครับ ดูเหมือนว่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องการปฏิบัติบูชาของผู้คนอย่างมากด้วย ตรงนี้มีคำสอนหรือเรื่องเล่าอะไรที่ช่วยขยายความประเด็นนี้ไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ก็เป็นคำสอนของหลวงพ่อจรัญอีกเช่นกันที่เล่าผ่านเรื่องแม่ชีก้อนทอง ท่านบอกว่าการสวดมนต์บูชาพระที่บ้านอย่างสม่ำเสมอเนี่ย แม้จะเป็นพระพุทธรูปธรรมดาธรรมดาที่อาจจะไม่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกใหญ่โตอะไรเลยนะคะ
ครับ
ก็สามารถเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ เพราะว่าการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเราเนี่ย เป็นการเชื้อเชิญให้เทวดาฝ่ายดี หรือเหล่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยมาร่วมอนุโมทนาแล้วก็มาสถิตรักษาให้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แต่ถ้าบ้านไหนมีพระไว้แค่แบบว่าตั้งโชว์สวยๆ ไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยไหว้พระเลย เทวดาท่านก็จะไม่มา
อืม
นอกจากนี้ยังมีเรื่องการสวดชุมนุมเทวดาในงานบุญต่างๆ ด้วยนะคะ ถ้าหากเจ้าภาพหรือคนในงานมีการประพฤติตัวไม่เหมาะสม อย่างเช่น ดื่มเหล้าเมายาในงานบุญเนี่ย ก็เชื่อว่าเทวดาฝ่ายบัณฑิตหรือฝ่ายดี ท่านก็จะหนีไป เหลือแต่เทวดาฝ่ายพาลหรือฝ่ายไม่ดีเข้ามาแทน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ แสดงว่าการกระทำความตั้งใจของผู้ปฏิบัติเองนี่แหละที่ส่งผลโดยตรงต่อพลังศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวเรา และถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องราวทั้งความเชื่อนี้ มันบอกอะไรกับเราได้บ้างครับในยุคปัจจุบัน
คือแก่นสำคัญเลยนะคะ มันสะท้อนโลกทัศน์แบบพุทธที่มองว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่เรามีความเชื่อมโยงกับภพภูมิอื่นๆ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ความศรัทธา การปฏิบัติบูชาของเรา หรือแม้แต่การกระทำในชีวิตประจำวันเนี่ยเอ่อล้วนมีผลต่อความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็การได้รับคุ้มครอง ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
ครับ
มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนให้เราเห็นความสำคัญของการมีสติ การทำความดี แล้วก็การแสดงความเคารพต่อสิ่งที่เราเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามค่ะ
เป็นมุมมองที่ อืม ชวนให้เรากลับมาคิดทบทวนจริง ๆ นะครับ จากเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆ ความเชื่อเรื่อง เทวดาพญานาคผู้พิทักษ์ สุดท้ายก็วกกลับมาที่การกระทำของเราเอง
ใช่ค่ะ ถึงแม้เรื่องราวเหล่านี้บางคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าอ๋อเหนือจริงไปหน่อย แต่สำหรับผู้ที่มีศรัทธาแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ดีนะคะ ถึงพลังของความเชื่อ การทำความดี แล้วก็ความสัมพันธ์ที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ระหว่างโลกมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ
และนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะฝากให้ผู้ฟังลองนำไปพิจารณาต่อนะครับ คือถ้าหากความเชื่อมั่นและการกระทำของเรา มันมีอิทธิพลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวเราได้จริง ๆ อย่างที่เรื่องราวเหล่านี้บอกเล่ามาเนี่ย การที่เราดำเนินชีวิตด้วยความเคารพ ด้วยความดีงาม แล้วก็มีการปฏิบัติบูชาอย่างสม่ำเสมอ มันจะสามารถเชื้อเชิญพลังงานที่ดี หรือว่าการคุ้มครองแบบไหนเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้บ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ